ตัวนี้ CBR 500R นะครับผมเป็นของ พี่เต้ยเรามารีวิวกันหน่อยว่า เพิ่งไปเปลี่ยนท่อมาเดี๋ยวมา เจอกับพี่เต้ยหน่อยนะครับให้พี่เต้ยได้ แนะนำรถหน่อย อันนี้พี่เต้ยครับ
ครับ
อันนี้รถก็คือน่าจะประมาณกี่ปีกี่เดือนแล้วครับเนี่ยแต่ง
ประมาณจะเข้าปีที่8แล้วครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ เข้าปีที่เข้า8 เดือน ประมาณ8 เดือน
Okay.
คือสีแดงนะครับผมส่วนใหญ่แล้ว500เรา จะ ใช้สีแดงเยอะนะครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมๆก่อน ครับ พี่เต้ยใช้มา8 เดือนละ จะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ดูจาก เลขไมล์ ใช้งานเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะๆครับ 16,000
16,000ก็ออกทริปก็ถือว่าค่อนข้างบ่อยนะครับคันนี้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะเจอใน TikTok แล้วก็ YouTube ของช่องพี่เต้ยครับ อันนี้เราก็มาทำเล่นๆไปก่อน โดยรวมแล้วสวยนะครับนี่ ผมเห็นว่านี่เลยท่อนี่เลย อันนี้ท่อได้มาใหม่นะครับผมเอาพี่เต้ย ท่อมันเป็นยังไงบ้าง ท่อเป็นของ
ของ
ไดโว
มือสองมือสอง
มือสองแต่ว่าเป็นไทเทนะครับโอ้เห็นอย่างนี้แล้วสวยมากเลยเนี่ย ท่อไดโวไทเทครับผม
2.5
คอ 2.5 มันจะดู โล่งๆนิดนึงแต่ว่ารอบมาเร็วเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
รอบก็มาเร็วอยู่ครับ
ต้น กลางมาเร็ว ปลายแต่ไม่แน่ใจปลายยังไม่อัดเต็มที่เพิ่งได้มา
มีท่อมี
คิวแต่งกับท้ายสั้นไฟฟ้า
นี่แหละเป็นไฮไลท์เลยครับ คือท้ายสั้นไฟฟ้านะครับที่แน่ๆก็จะมีนี่ โดเรมอนครับ <laughs> เป็นผู้ชายที่
สายแบ๊ว
นะ คือหุ่นนี่กำยำมากเลย แต่เบี้ยวมาก <laughs> ออกในแนวนี้ ครับ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้จริงครับผมเล็กๆน้อยๆ
60 บาท
ทุกคนก็ต้องมีนะครับผม60 กว่าบาท
ของแต่งไม่แพง
แต่พิเศษเลยก็คือไอ้ตัวปุ่มนี้ครับผม ปุ่มเล็กๆเนี่ย
ปุ่มกดท้ายสั้นไฟฟ้า
ครับผม เดี๋ยวช่วยกดอีกทีนึงเนาะ ถ้ากดแล้วมันก็จะ ประมาณนี้ นี่ครับผม อันนี้ไม่ได้ใช้ผีหลอกนะครับ <laughs> เป็นท้ายสั้นไฟฟ้า แล้วก็ทางร้านก็การันตีว่ามันแข็งแรง
ได้ตบไม่ลงอ่ะ
อันนี้
อันนี้คือตบไม่ลงเลย
ครับ ก็ถือว่า
กันน้ำได้ด้วย
คือข้อดีเยอะครับผม คือกันน้ำกันตำรวจ แล้วก็แข็งแรง
แข็งแรง
ราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะ
3,490
แต่สังเกตเห็นมีไฟเลี้ยว ไอ้นั่นด้วย หรือว่า
มีกดหนึ่งที
อ๋อ ถ้า อ๋อ
ใช่ปะ
ไม่ เวลากด อ๋อ เป็นที่ดึงไฟ
ใช่ดึงไฟ
มันอาจจะมีส่วนว่าเวลากดแล้วมันมีไฟเลี้ยวกระพริบ ครั้งหนึ่ง อันนี้เพิ่งเห็น ถือว่าสวยนะครับผม โดยรวมแล้ว มีการโหลดหน้าไป1นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ครับผม
หน้าหนึ่งนิ้วแล้วก็ยกท้ายนิ้วครึ่ง
ยกท้ายนิ้วครึ่ง นี่ เพราะว่า500ของเรามันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นท้ายห้อยๆเนาะ
ท้ายห้อยต่ำ
ท้ายห้อยๆต่ำๆ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ทรงมันก็จะดูสวยขึ้นครับ หล่อเลยทีเดียวแหละครับ <laughs> พี่เต้ยก็สูงประมาณเท่าไหร่
165ครับ
สูง 165 ครับ
น้ำหนักก็72 70ประมาณเนี้ย
ครับผม
ก็ได้อยู่
เดี๋ยวลองค่อมลองดูหน่อยครับ อันนี้โดยรวมนะครับผม สูง 160 กว่า น้ำหนัก 72 อันนี้ยกท้ายแล้วนะครับ เท้าก็เขย่งนิดนึง โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลอง สตาร์ทเบาๆสักรอบสัก 1,000-2,000 ดูหน่อย ครับผมเดี๋ยวมาดู ท่อมาฟังเสียงกันนิดนึง ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้เป็นท่ออย่างที่บอกนะครับผมเพิ่งได้มา มือสองสวยมาก <laughs> เป็นไทเทนะครับ
Okay.
อันนี้เดินเบาปกตินะครับ ก็ประมาณ 1,000-2,000 รอบ
2,000 รอบ
อันนี้ 2,000 รอบนะครับผม
4,000 รอบ
เมื่อกี้ 4,000 รอบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองประมาณสัก 4,000 อีกทีหนึ่ง
4,000 นิด
ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้ 4,000 รอบ โอเคครับผม รวมเลยแล้วก็ CBR 500R สีแดง ของพี่เต้ยนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เราอัปเดตนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกับพี่เต้ย พี่เต้ย
ครับ
เดี๋ยวงั้นก็ ลา ช่องหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวอย่าลืมติดตาม พี่เต้ย <laughs> ว่าจะยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผม